Hi สวัสดีค่ะทุกคน วิดีโอวันนี้เราก็จะลองมาพากย์เสียงเป็นภาษาไทยดูนะคะ เอาจริงป่ะรู้สึกแบบไม่ค่อยคล่องเลย แต่ว่าก็จะลองดูค่ะ อาจจะมีแบบปนลาวมาปนอีสานมานิดหน่อยก็อย่าว่ากันนะคะ ถ้าฟังจบแล้วก็ลองให้คะแนนดูหน่อยนะว่าแบบภาษาไทยเราอะกี่กี่คะแนน อันนี้คือคลิปที่ถ่ายไว้เมื่ออาทิตย์ก่อน เราก็แต่งหน้าเสร็จก็เลือกลิป แล้วก็ทาลิปแล้วจะออกไปหาเพื่อนค่ะ พอดีวันนี้มีนัดกับเพื่อน ก่อนจะไปหาเพื่อนเราก็ต้องมาแวะซื้อของติดไม้ติดมือไปหาเพื่อนก่อน พอดีว่าคอนโดที่เราอยู่ก็ติดกับเดอะมอลล์ท่าพระเราก็เลยมาซื้อชาไข่มุกค่ะ แล้วก็เดินไปขึ้น บี ที เอส ไปเพื่อที่จะนั่ง บี ที เอส ไปลงวงเวียนใหญ่ไปหาเพื่อนกัน เป็นเพื่อนที่ทำงานที่บริษัทเดียวกันอ่าเขาเป็นคนมองโกเลียค่ะ แล้วก็แบบปกติอะเราอะใช้เที่ยว แต่ว่าอันนี้มันใกล้กันเราก็เลยว่าอ่ะเสียดายเที่ยวแล้วเสียสิบห้าบาทก็ซื้อตั๋วใหม่เลย ก็ซื้อจากเครื่องซื้อตั๋วนะคะ จะซื้อเป็นเงินสดหรือว่าสแกนก็ได้เราเลือกเป็นสแกนจ่ายค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นมารอที่ชานชาลา รอประมาณ ห้า นาที บี ที เอส ก็จะมานะคะ ตลาดพลูก็ทุกๆ ห้า นาทีก็จะมี บี ที เอส มานะคะ ตอนนี้เราก็ถึง บี ที เอส วงเวียนใหญ่แล้วนะคะ นั่งมาแค่ สอง สถานีก็ถึงแล้ว เราก็จะเดินไปคอนโดเพื่อนเรากัน เดินไม่ไกลจาก บี ที เอส นะคะ ก็จะเป็นซอยแบบนี้ จะมีบ้านคน มีคอนโดที่เยอะอยู่พอสมควร แต่ข้างหน้านี้ก็ยังไม่ใช่คอนโดเพื่อนเรากัน เราก็เลยว่าโอเคเดินไปอีกนิดนึง คืออันนี้เป็นครั้งแรกที่มาคอนโดนาง เพราะว่านางแบบเชิญมากินอาหารบ้านนาง อันนี้ก็เจอแล้วค่ะ เป็นนี่คอนโดเพื่อนเรา เพื่อนเราก็ลงมารับนางน่ารัก หน้าตาแบบหมวยๆ คนนี้ก็มองโกเลียนเหมือนกันค่ะ แต่คนนี้จะแบบไม่ค่อยอยากออกกล้อง นางอาย นางเขินนะคะ เพื่อนเราก็เตรียม snack ไว้ให้นะคะ อันนี้จะไม่ใช่อาหารมองโกเลียนนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบ snack ทั่วไปนั่นแหละ นางก็เตรียมไว้ให้ นางน่ารักมาก นางแบบหน้าหมวยแล้วแบบ talent มากๆ นางพูดได้หลายภาษามาก คลิปนี้ก็เลยอยากมาอวยเพื่อนค่ะ <laughs> คือเรารู้จักครั้งแรกตอนเข้ามาทำงานใหม่ๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็แยกย้ายไปตลาดใครตลาดมัน แล้วเผอิญได้มานั่งทำงานอยู่ใกล้กันในฟลอร์เดียวกัน ก็เลยแบบโอ้ได้ติดต่อกัน แล้วก็รู้จักจนถึงทุกวันนี้ เรามีอะไรหลายอย่างคล้ายๆกัน ชอบเที่ยวลุยๆ ชอบเรียนรู้ แล้วนางคือแบบ talent มากๆ นางพูดได้หลายภาษา ทั้ง Chinese Mandarin รัสเซีย แล้วก็ภาษาเกาหลีด้วย อันนี้คืออาหารที่นางทำหมดเลยเก่งมาก เดี๋ยวเราจะมาลองชิม traditional food ของบ้านเขากันค่ะว่าคืออะไร เขาบอกว่าชื่อว่า คูชูอาจไม่แน่ใจว่าออกชื่อผิดหรือเปล่า เดี๋ยวจะติดชื่อไว้ให้ เป็นแป้งข้างนอกแล้วข้างในจะเป็นไส้หมูหรือเนื้อก็แล้วแต่ เอาแล้วแต่สูตรของใครของมัน ของของเพื่อนเราจะทำเป็นหมูข้างใน แล้วก็ใส่หัวหอมพริกไทยเกลือประมาณนี้ค่ะ feel จะคล้ายๆแบบเหมือนอาหารจีนอะ หรือรัสเซียก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าประเทศเขาใกล้รัสเซียใกล้จีนเนาะ ก็กินครั้งแรกค่ะ อร่อยมาก แล้วนางก็ทำไม่ใช่แค่เมนูเดียว นางทำถึงสามเมนู ทั้งสลัดทั้ง snack ให้เรากิน แล้วก็ใจดีชงชาบ้านเขาให้เรากินด้วย เป็นรสชาติแบบ มันๆค่ะไม่หวานจะเป็นมันๆเค็มๆ เป็นชานี้เหมือนนมๆอ่ะ ชาร้อนอร่อยมาก เขาก็จะเอา Product ของบ้านเขามาให้เราดูก็มีหลากหลายมากเลยค่ะ คนนี้แขกรับเชิญมาใหม่ค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นรุ่นพี่คนลาวของเราเองเขามาแบบสายๆไปนิดนึง
บ่หวานนะเจมันจะเป็นเค็มๆนัวๆแซ่บ
เพราะว่าเขาไปทำธุระส่วนตัวมา ก็โอเคก็กำลังจะชิมอาหารที่เพื่อนทำให้ ส่วนเรานั้นก็มาถึงของหวานแล้วค่ะ ชาไข่มุก แล้วก็รุ่นพี่ก็ซื้อแบบโรตีซื้อมาเยอะมาก แล้วก็กินของหวานไปแล้วค่ะ ในขณะที่รุ่นพี่ก็ยังกินอาหารอยู่กับชาร้อนอยู่ ส่วนเพื่อนเราอีกสองคนก็ไปของหวานแล้วค่ะ ก็ดูแบบ นั่งดูซีรีส์ดูรายการอะไรกันไปนะคะ บางทีความสุขมันก็ไม่ได้ไปหาไกลที่ไหนนะคะ ทุกคนแค่แบบ ได้อยู่กับเพื่อน ได้อยู่บ้าน ได้กินของอร่อย ได้ดูหนังที่ชอบ ดูรายการที่ชอบ แล้วก็แบบพักผ่อนในห้องก็คือแบบเป็นความสุขของเราในวัยทำงานแล้ว ส่วนการได้ไปเที่ยวอะไรแบบนี้ก็ก็มีบ้าง มันก็แบบได้ไปเที่ยวมันก็จะทำให้แบบเปิดโลกกว้างและเห็นอะไรใหม่ๆค่ะ พูดมาถึงจุดนี้ก็กำลังจะแยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ จะ บอกลาเพื่อน
Okay, thank you in Mongolian. Thank you in Mongolian.
Баярлалаа. Баярлалаа.
ไปละไปละไปละ
Need to add what is
ไปละ Bye.
Баярлалаа. Come again.
Okay, <laughs> let's go.
Okay. Okay, bye.
ตอนนี้รัฐก็กำลังจะไปขึ้น บี ที เอส กลับบ้านกันนะคะ อันนี้ก็คือโรตีที่รุ่นพี่ซื้อมาแล้วก็พากันแบบกินไม่หมด ก็เลยแบบว่าแบ่งกันคนละกล่องสองกล่องกลับบ้านกันค่ะ อันนี้คือแบบก็ say goodbye กับเพื่อนๆแล้วนะคะ ก็แยกย้ายกันไปขึ้น บี ที เอส สำหรับคลิปพากย์เสียงภาษาไทยหรือว่าพูดไทยครั้งแรกของเราก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตอนสุดท้ายของวิดีโอนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย Have a good day.